โรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำอำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี ตั้งอยู่ที่ 18 หมู่ 6 ซอยเทศบาล 1 ตำบลวัดสุวรรณ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาชลบุรี ระยอง โรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยา เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ตอนปลาย และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาพาณิชยการ แผนกพาณิชยกรรม กลุ่มการบัญชี
กิจกรรมการกีฬาและวิชาการ ปฏิภาณนั้นต้องมีไว้แก้ปัญหา สร้างชีวิตอนาคต
สัญลักษณ์ของโรงเรียน พญาเร่ในรวงผึ้ง คติพจน์ของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ปรัชญาของโรงเรียน วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม นำสู่มาตรฐาน คำขวัญของโรงเรียน มารยาทดี สามัคคี มีวินัย อัตลักษณ์ของโรงเรียน กายสะอาด ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน สภาพภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมสวยงาม ร่มรื่น วิสัยทัศน์ เป็นผู้นำเทคโนโลยี สร้างคนดี มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งสู่มาตรฐานสากล บุคลากร นายชาตรีเจริญสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยา นางสาวอัจฉริยาสุระวรเชษฐ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวจิราภาบุรณะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงบประมาณ นางอรวรรณ อำพล รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารทั่วไป คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยา
ให้เขาลือ ชื่อบ่อทอง
บ่อทองวงจันทร์วิทยางามเด่น ดังเป็นสีทองผ่องสี
ให้นักเรียนเพียรขยันทำความดี เพื่อศักดิ์ศรีให้ตัวเราและสถาบัน รวมจิตรวมใจสามัคคีคงมั่น ซื่อสัตย์ต่อกันสร้างวินัยและยึดถือ
ผลงานโรงเรียน โรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยาได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยาจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU กับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยาจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU กับโรงเรียนเกาะโพถ้วยงามวิทยา ผลงานผู้บริหาร นายชาตรีเจริญสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยา ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2565 นายชาตรีเจริญสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยา เป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ กรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ผลงานครู คุณครูพรพิสุทธิ์ลาภอุดมพันธ์ ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจประจำปีการศึกษา 2566 คุณครูทิพวรรณวิภาตพลิน เป็นวิทยากรอบรมการพัฒนาสื่อการสอนด้วย Live Worksheet และ Plickers โรงเรียนพุทธิรังสีพิบูล คุณครูปัญญากระจ่างศรีเป็นวิทยากรอบรมระบบ SGS โรงเรียนพุทธิรังสีพิบูล คุณครูวริศราพลเจริญ เป็นวิทยากรอบรมการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา และแก้ไขปัญหาสถานะทางทะเบียนราษฎรของนักเรียน คุณครูวริศราพลเจริญ เป็นวิทยากรการขยายและผู้ประเมินการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในระดับชาติ คุณครูสุภวิทย์เพ่งผุดผ่อง เป็นครูต้นแบบการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ประจำปีการศึกษา 2566 คุณครูสุภวิทย์เพ่งผุดผ่องมีผลงานเป็นเลิศ Best Practice ครูผู้สร้างและพัฒนาสื่อเทคโนโลยีจากระบบ OBEC Content Center มีผลงานระดับดีมาก ผลงานนักเรียน ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยา ได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน 23 รายการ รางวัลเหรียญเงินจำนวน 7 รายการ รางวัลเหรียญทองแดงจำนวน 7 รายการ รางวัลเข้าร่วมจำนวน 4 รายการ รวมทั้งหมด 41 รายการ โดยมีรางวัลเหรียญทองดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 3 รายการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 3 รายการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ 4 รายการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ 4 รายการ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 2 รายการ คอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์จำนวน 7 รายการ ได้รับรางวัลโครงการมหกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการระยองเอดูกาเอ็กโป ณ โรงเรียนมัธยมตากสินระยอง นักเรียนโรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยา ได้เข้าร่วมการแข่งขันเทเบิลเทนนิสประจำปีการศึกษา 2565 ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาชกมวยประจำปีการศึกษา 2566 ได้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดยูโรเค้กไทยแลนด์บีชรอบคัดเลือกตัวแทนภาคตะวันออกวอลเลย์บอล 2023 ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลประจำปีการศึกษา 2566 ได้เข้าร่วมกิจกรรมแห่สงกรานต์ นักเรียนทุนพระราชทานโครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร รุ่นที่ 15 นักเรียนนำเสนอโครงการสร้างเด็กและเยาวชนต้นแบบ รู้รักสามัคคี และสำนึกความเป็นไทยรุ่นที่ 2 นักเรียน To be Number One จัดแสดงกิจกรรมดนตรีในงานวันเด็กแห่งชาติ
สวัสดีครับพี่ๆทุกคน สวัสดีค่ะ ครับก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมในวันนี้ ขอให้พี่ๆทุกคนสัมผัสมือกับเพื่อนข้างๆ และค่อยๆปิดเปลือกตาลงครับ อยู่กับปัจจุบัน ปล่อยหัวของเราให้สบายๆ ให้พี่ๆทุกคนค่อยๆลืมตาขึ้นครับ ครูนะครับจะเปิดเพลงหนึ่งเพลงให้นักเรียนฟัง และให้ทุกคนลองฟัง และดูซิว่าพวกเราเข้าใจความหมายของเพลงนี้หรือเปล่าครับ หลังจากที่พี่ๆได้ฟังเพลงไปเพลงนี้ชื่อว่าเพลงทุกคนเคยร้องไห้ ไหนพี่ๆที่เคยร้องไห้บ้างไหม และเพราะอะไรถึงร้องไห้ครับ
ก็เคยเสียใจกับเรื่องที่คุณแม่เสียชีวิตค่ะ ความรู้สึกตอนนั้นเป็นความรู้สึกที่เราก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราอะค่ะ
เมื่อกี้นะครับก็เพื่อนๆก็มีการร้องไห้เพราะสูญเสียหรือร้องไห้เพราะเสียใจ แล้วมีใครที่นี้เคยร้องไห้เพราะการดีใจบ้างไหมครับ
เคยได้ไปแข่งศิลปหัตถกรรมเหมือนเพื่อนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นการร้องประสานเสียงที่ฝึกแค่เดือนเดียวแล้วไปแข่งเลย แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ไปต่อค่ะ แล้วก็ได้ไปต่อ
จะถามพี่ๆว่าถ้านักเรียนร้องไห้ นักเรียนจะมีวิธีการจัดการความรู้สึกตัวเองอย่างไร ให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้าได้
จัดการโดยการที่แบบว่าอยู่กับตัวเองให้มากๆ แล้วก็อยู่กับเพื่อนค่ะ แบบว่าไม่ต้องไปนึกถึงเขา แล้วก็หาอะไรทำให้เรามีความสุขค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนม.6 ทุกคนมีอยู่แล้วล่ะทั้งเรื่องเศร้าเรื่องเสียใจ หรือเรื่องที่เรายังติดค้างกับความรู้สึกเราในใจ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาให้กำลังใจกัน ให้ทุกคนเอามือขึ้นมาทำเป็นรูปหัวใจแล้วก็ส่งให้กับเพื่อนทุกคนว่าเป็นกำลังใจจากเราให้ทุกคนสามารถ move on แล้วก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีความสุข
กิจกรรมการกีฬาและวิชาการ ปฏิภาณนั้นต้องมีไว้แก้ปัญหา สร้างชีวิตอนาคตให้ก้าวหน้า ผู้ให้มานั้นคือครูผู้คอยสอนสั่ง เราเลือดฟ้าขาวต้องสู้ทนฟันฝ่า อุปสรรคขวางหน้าขจัดไป เพื่อศักดิ์ศรีเกียรติยศที่สดใส อยู่แห่งไหนให้เขาลือ ชื่อบ่อทอง